สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ang Pao Channel ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานตอน 138/3 นะครับ ตูม เสียงระเบิดดังขึ้น ทันใดนั้นการระเบิดก็ปะทุขึ้น พลังวิญญาณที่รุนแรงพุ่งทะยานไปทุกทิศทุกทาง พรหมยุทธ์กระดูกขยับร่างมาอยู่เบื้องหน้าป้องกันนิ่งหลงหลงและนิ่งเฟิงจือเอาไว้ และถังซานเองก็ถอยร่างไปสองสามก้าว พลังวิญญาณที่รุนแรงทำให้บ้านไม้ที่อยู่ข้างหลังพวกเขาสั่นสะเทือน โชคดีที่ทั้งสองควบคุมการปะทะกันในอากาศให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อหลีกเลี่ยงผลลัพธ์ที่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ ตอนนี้หม่าหงจิ้นอยู่ในช่วงหยุดชะงัก ซึ่งเป็นผลมาจากหอกราชาเงินคราม และอ้าวซื่อขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีไปกว่ากัน เขาไม่ใช่ถังซาน และแม้ว่าจักรพรรดิเงินครามจะต้านทานเพลิงอัคคีได้ แต่เขาไม่ได้ นอกจากนี้ยังสูญเสียพลังวิญญาณจำนวนมาก เมื่อใช้วิญญาณยุทธแยกร่าง ซึ่งบัดนี้ก็ถูกทำลายลงไปแล้วเช่นกัน หากการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ผู้ชนะอาจจะเป็นหม่าหงจิ้นก็ได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าพลังของอ้าวซื่อขานั้นอ่อนแอ หากเป็นเพราะเขาไม่ได้สร้างไส้กรอกกระจกเอาไว้ จึงทำให้เขาสูญเสียพลังวิญญาณไปจำนวนมาก เป็นที่ทราบกันว่าไส้กรอกกระจกเงาของอ้าวซื่อขานั้น สามารถเก็บไว้ได้นานถึง 1 ปี อีกทั้งเขาก็ไม่คุ้นเคยกับการใช้ทักษะวิญญาณของถังซาน แต่ถึงอย่างนั้นอ้าวซื่อขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ตอนนี้มือขวาที่ยื่นออกมาของเขาก็บังเกิดแสงสีดำพวยพุ่ง ก่อนที่ค้อนห้าวเทียนจะปรากฏออกมาอย่างน่าประหลาดใจ แม้กระทั่งตัวอ้าวซื่อขาเองก็ตกใจไม่แพ้กัน แต่โชคไม่ดีที่เขาทำค้อนหลุดออกจากมือและหล่นพื้น ก่อนที่ค้อนจะหายไป ภายใต้กระดูกวิญญาณของเสี่ยวอูทำให้ค้อนห้าวเทียนนั้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง 800 กิโล นั่นไม่ใช่สิ่งที่อ้าวซื่อขาจะรับได้ เพราะเขาลอกเลียนแบบทักษะวิญญาณเท่านั้น ไม่ใช่ร่างกายของถังซาน ตอนนี้เองหม่าหงจิ้นก็ฟื้นจากการตะลึง เมื่อเห็นค้อนห้าวเทียนในมือของอ้าวซื่อขาตกลงไปที่พื้น เขาก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนออกไป เสี่ยวอ้าว นี่เจ้าได้ทักษะวิญญาณของพี่สามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ รอยยิ้มของอ้าวซื่อขาค้าง ข้าใช้มันได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น อีกอย่างข้ายังไม่ได้ฝึกฝนให้เชี่ยวชาญนัก แล้วตอนนี้ข้าก็ใช้พลังวิญญาณมากเกินไป ในที่สุดเจ้าสำนักนิ่งที่ยืนอยู่ด้านข้างก็หลุดจากภวังค์ พอเพียงเท่านี้เถอะ อ้าวซื่อข่า เจ้าจะไม่อธิบายความสามารถทักษะวิญญาณที่หกให้พวกเรารู้หรือ ถ้าข้าเดาไม่ผิด นี่คงเกิดจากความสามารถของกระดูกวิญญาณสินะ เจ้าสำนักนิ่งได้ให้เหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างจากการต่อสู้ระหว่างอ้าวซื่อขาและหมาหงจิ้น ซึ่งจากการสังเกตหมาหงจิ้นไม่ใช่ราชาวิญญาณทั่วไป ความแข็งแกร่งของเขาแม้แต่จักรพรรดิวิญญาณก็ไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ได้ เห็นชัดว่าอ้าวซื่อขาเองก็ยังไม่ได้ฝึกฝนวิชาการเลียนแบบนี้ดีนัก อีกทั้งยังสูญเสียพลังวิญญาณไปเป็นจำนวนมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังไม่เสียเปรียบขณะที่ต่อสู้กับหมาหงจิ้น กล่าวได้ว่าเขาคือวิญญาจารย์สายอาหารที่น่าทึ่งที่สุดเป็นไปได้ อ้าวซื่อข่าไม่คิดจะปกปิด เพราะถึงอย่างไรเจ้าสำนักนิ่งก็คือว่าที่พ่อตาเขาในอนาคต ทักษะวิญญาณที่หกของข้าคือไส้กรอกกระจกเงา ซึ่งได้มาจากสัตว์เงากระจกตบะ20,000 ปี ผลคือเลียนแบบ ต้องใช้เลือดของวิญญาจารย์อีกคนเป็นตัวนำ หากพลังวิญญาณของเลือดวิญญาจารย์เหนือกว่าข้า ข้าจะใช้ทักษะวิญญาณระดับเดียวกับข้าได้ด้วยอานุภาพเพียงเจ็ดส่วนได้ ในทางกลับกัน การเตรียมอานุภาพเจ็ดส่วนของทักษะวิญญาณทั้งหมดมีเวลาจำกัด3 นาที รวมถึงการที่ท่านคาดเดาว่าข้ามีกระดูกวิญญาณนั้น ท่านพูดถูกครับ ข้าได้ดูดซับกระดูกวิญญาณจากสัตว์เงากระจกตัวเดียวกันนี้ นั่นจึงทำให้ข้ามีวิญญาณยุทธแยกร่าง อีกทั้งยังทำให้อานุภาพเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งส่วนเป็นแปดส่วนอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นนิ่งเฟิงจือ กูโถ ถังซาน หมาหงจิ้น หรือนิ่งหลงหลง ทุกคนต่างตั้งใจฟังสิ่งที่อ้าวซื่อขาอธิบาย นิ่งเฟิงจื้อถอนหายใจช้าๆ ใช่ว่าโชคจะเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆ อ้าวซื่อขานี่ถือว่าในหลายปีที่ผ่านมาเจ้าก็ลำบากไม่ใช่น้อย ตอนนี้ข้าจะให้เจ้าเลือก เนื่องจากเสี่ยวซานจะก่อตั้งสำนักที่ชื่อว่าสำนักถัง แต่ข้าไม่ต้องการให้เจ้าเข้าร่วมกับเขา ข้าต้องการให้เจ้าตามข้ากลับไปที่สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติกับข้า ซึ่งสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติต้องการความสามารถของเจ้า ตราบใดที่เจ้ากลับไปกับข้า ข้าจะยอมรับเรื่องของเจ้ากับหลงหลง ท่านพ่อ นิ่งหลงหลงประท้วงอย่างไม่พอใจ ใบหน้าของนิ่งเฟิงจือดูเคร่งขรึมในทันที เด็กน้อย สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรืองของสำนัก ก่อนหน้านี้อ้าวซื่อขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องเจ้า แต่ตอนนี้ข้าจะฝึกฝนเขาให้ดียิ่งขึ้น ให้เขาเข้าร่วมกับสำนักของเรา อีกทั้งยังช่วยเรื่องการต่อต้านระหว่างเรื่องของพวกเขาทั้งสองคนอีกด้วย อ้าวซื่อขาได้ยินสิ่งที่นิ่งเฟิงจือพูดก็นิ่งไปชั่วครู่ เขาเป็นคนฉลาด ดังนั้นจึงเข้าใจดีว่านิ่งเฟิงจือต้องการให้เขาเลือกระหว่างถังซานและนิ่งหลงหลง ในขณะนั้นเสียงแผ่วเบาดังกระซิบของถังซานก็ดังก้องอยู่ข้างหูของอ้าวซื่อขา รีบตกลงกับท่านอานิ่ง นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเจ้า เจ้าเรียนรู้หาประสบการณ์จากภายนอกมา5 ปีแล้ว แม้ว่าเจ้าจะอยู่ที่สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ แต่เราก็ยังคงเป็นพี่น้องกัน อ้าวซื่อขามองไปในทิศทางของถังซาน และรู้ว่าถังซานบีบอัดเสียงเพื่อเตือนเขา และเพื่อให้เขาได้ยินเพียงคนเดียว ครั้นหันศีรษะจ้องมองไปยังนิ่งหลงหลง สีหน้าของเธอนั้นแปรเปลี่ยน แน่นอนว่าเธอหวังว่าจะได้อยู่ร่วมกับอ้าวซื่อขา แต่เธอก็ไม่อยากให้ความรู้สึกระหว่างสองคนส่งผลต่อความสัมพันธ์กับเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อ ในที่สุดสายตาของอ้าวซื่อขาวก็กลับมาที่นิ่งเฟิงจืออีกครั้ง เขาส่ายศีรษะ ข้าขอโทษครับเจ้าสำนักนิ่ง ข้าไม่สามารถยอมรับคำขอของท่านได้ เสี่ยวอ้าว ถังซานเรียกร้องอย่างกังวลใจ อ้าวซื่อขายกมือขึ้น ห้ามถังซานไม่ให้เขาพูดต่อไป ก่อนจะหันไปพูดกับนิ่งเฟิงจือด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านเจ้าสำนักนิ่ง ข้ารักหลงหลง และข้าก็อยากให้ทุกคนยอมรับในตัวข้า แต่ถังซานถือได้ว่าเป็นพี่ชายของข้า แม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะและข้ายอมรับว่าข้าไม่อาจเทียบกับเขาได้ อีกทั้งตอนนี้เป็นช่วงที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากข้ามากที่สุด ไม่ว่าจะเพื่อแก้แค้นสำนักวิญญาณยุทธหรือเพื่อฟื้นคืนชีพเสี่ยวอูนั้นไม่มีเรื่องง่าย ถ้าข้าเลือกที่จะทิ้งเขาไปหาหลงหลงในตอนนี้ ข้ากลัวว่าจะไม่อาจให้อภัยตัวเองได้เลยตลอดชีวิต แต่ในขณะเดียวกันข้าก็จะไม่ยอมแพ้หลงหลง ข้าจะใช้วิธีของตัวเองเพื่อให้พวกเขายอมรับตัวข้าอย่างแน่นอน จะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน ประโยคสุดท้าย อ้าวซื่อขาหันมาเอ่ยกับหลงหลงด้วยความหนักแน่น สายตาเคร่งขรึมของนิ่งเฟิงจือจ้องมองไปที่อ้าวซื่อขา อ้าวซื่อขาเองก็มองกลับไปอย่างใจเย็น เมื่อได้พูดออกไปแล้ว หัวใจของเขาก็ปราศจากความลังเลใดๆ พี่น้องและคนรักนั้นล้วนแต่มีความสำคัญเท่าเทียมกัน ข้าจะไม่ยอมแพ้ใครอย่างแน่นอน ในที่สุดนิ่งเฟิงจือก็ค่อยๆเผยรอยยิ้มจางๆ อ้าวซื่อขา แม้ว่าคำตอบของเจ้าจะดูฉลาดมาก และข้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับว่านี่เป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ข้าหวังไว้ ลูกผู้ชายที่ยอมทิ้งเพื่อนรักเพื่อผู้หญิงไม่คู่ควรแก่การไว้วางใจ การช่วยเหลือเสี่ยวซานนั้นเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมแล้ว ข้าหวังว่าจะได้เห็นรัศมีอันเปล่งประกายของพวกเจ้าเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์อีกครั้ง เมื่ออ้าวซื่อขามองไปที่นิ่งเฟิงจืออย่างตกตะลึง จากนั้นจึงเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่นิ่งเฟิงจือพูดเพียงเพื่อทดสอบเขาเท่านั้น เจ้าสำนักนิ่ง เช่นนั้นท่านเห็นด้วยกับข้าและหลงหลงไหมครับ คิ้วของนิ่งเฟิงจือย่นเล็กน้อย เจ้ายังเรียกข้าว่าเจ้าสำนักนิ่งหรือ อาจจะเป็นเพราะมาจากความตื่นเต้นหรือกระไร แต่การตอบสนองของอ้าวซื่อข่าก็ค่อนข้างรวดเร็วและเร่งรัด ท่านพ่อตา เมื่อเห็นท่าทางตื่นเต้นของอ้าวซื่อข่า นิ่งเฟิงจือก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับตัวเอง นั่นยังเร็วเกินไป เรียกข้าเหมือนที่เสี่ยวซานเรียกเถอะ อ้าวซื่อข่าเกาหัว ท่านอานิ่ง เมื่อได้ยินอ้าวซื่อข่าเรียกพ่อของเธอว่าพ่อตา นิ่งหลงหลงก็หันกลับและวิ่งหนีออกมาด้วยความเขินอาย เธอและอ้าวซื่อข่าได้รับการอนุมัติจากพ่อของเธอแล้ว ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไป ทางด้านนิ่งเฟิงจือก็ออกไปจากป่าพร้อมกับกูโถ ส่วนอ้าวซื่อข่ายังคงหัวเราะคิกคักอย่างโง่เขลาไม่หยุด เสี่ยวอ้าว ถ้าเจ้ายังยิ้มไม่หยุดแบบนี้ ปากของเจ้าคงจะยาวไปถึงหูในอีกไม่ช้า หม่าหงจิ้นอดไม่ได้ที่จะเอ่ยกัดอย่างหมั่นไส้ อ้าวซื่อขากลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้ง 5 ปีที่ผ่านไปเขาไม่ได้รู้สึกผ่อนคลายเช่นนี้มานานแล้ว เขาจึงยิ้มกว้างและกล่าว พี่ชาย นี่เจ้าอิจฉาที่ข้าสามารถคบกับหลงหลงได้อย่างเปิดเผยงั้นหรือ มามามา คืนนี้ไม่เมาไม่เลิกรา ข้าเลี้ยงพ่อเจ้าเอง โอ้ใช่ ต้องเรียกผอ.ฝูหลันเต๋อ อาจารย์ใหญ่ อาจารย์เอ้อหลง อาจารย์จ้าวอู่จี และคนอื่นๆมาด้วย ข้าไม่ได้พบพวกเขามา5 ปีแล้ว ข้าคิดถึงพวกเขาจริงๆ ในตอนค่ำ ถังซานนอนเงียบๆบนเตียง บนใบหน้าปรากฏรอยยิ้มจางๆ คืนนี้เจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อทั้งห้าได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และทุกคนก็ดื่มเหล้ากันมากมาย อ้าวซื่อขายังเล่าเรื่องราวของเขา เมื่อทุกคนเห็นเขากลับมาอย่างปลอดภัย ต่างก็ยินดีและตื่นเต้น อย่างไรก็ตาม เมื่อความตื่นเต้นจางหายไป ถังซานก็อดที่จะกลับมาหดหู่ใจอย่างช่วยไม่ได้ ใบหน้าของเขาแนบกับขนอ่อนนุ่มของเสี่ยวอู และได้กลิ่นหอมจางๆของเธอ หัวใจของถังซานสั่นไหวอย่างรุนแรง คืนนี้ถังซานไม่ได้ฝึกฝนเป็นพิเศษ เขาจึงหลับไปและฝันว่าตนได้หวีผมให้กับเสี่ยวอูในความฝันอีกด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น ถังซานออกจากโรงเรียนสื่อไหลเค่อ วันนี้เขาจะทำสิ่งที่เขาตั้งใจให้สำเร็จ ด้วยการกลับมาของอ้าวซื่อข่าเมื่อวานทำให้เขาไม่ได้ไปทำธุระที่เขาต้องจัดการ เมื่อออกมาจากนอกโรงเรียนสื่อไหลเค่อ ถังซานเดินไปทิศใต้ของจักรวรรดิเทียนโต เขาไม่กังวลมากนัก แม้ว่าจะเป็นสำนักวิญญาณยุทธ แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนที่ได้เห็นรูปลักษณ์ใหม่ของเขา เขตแดนทิศใต้ ถังซานหยุดยืนอยู่หน้าคฤหาสน์หลังหนึ่ง เมื่อพิจารณาจากภายนอกคฤหาสน์หลังนี้มีพื้นที่ขนาดมหึมา มีกำแพงหนาทึบสูงมากกว่า 4 เมตร ในความเป็นจริงแม้แต่ขุนนางก็ไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างกำแพงสูงเช่นนี้ สำหรับประตูคฤหาสน์นั้นมีความสูงกว่า 6 เมตร หน้าประตูคฤหาสน์หลังนี้มีรูปปั้นหินสูงตระหง่าน และรูปปั้นหินทั้งสองนี้มีรูปร่างเหมือนลิงอุรังอุตัง เช่นเดียวกับมหาวานรยักษ์เอ้อหมิง ด้านหน้าประตูใหญ่มีชายรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแรงสองคนยืนอยู่ พวกเขาทั้งคู่สูงกว่า 2 เมตร สวมเสื้อผ้ารัดรูปสีดำที่ไม่อาจปิดบังกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของพวกเขาได้แม้แต่น้อย พวกเขายืนอยู่ที่นั่นเหมือนเทพเจ้า เฝ้าสองประตูอย่างกล้าหาญ พลางมองผู้คนเดินเท้าที่กำลังเดินไปมาบนถนน เหนือประตูคฤหาสน์มีป้ายจารึกว่า จอมพลัง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามชมคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Ang Pao Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อั่งเปาได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ฟังต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ